พ่อจ๋าดูสิคะ
ไหนไหนพ่อจ๋าดูนาฬิกา
กินน้ำ
กินน้ำกินน้ำกินน้ำหน่อย
ชื่นใจหน่อยชื่นใจหน่อย
มีน้ำเปล่าไหม
ชื่นใจดิอืมชื่นใจค่ะลุงชื่นใจด้วยเลย
แม่
ไหนพ่อจ๋าดูนาฬิกาหน่อยดิพ่อจ๋าดูนาฬิกาหน่อยดิคะ
นู่นนู่นนี่ใครมา
พ่อจ๋าดูนาฬิกาไหนดูนาฬิกาดิ
ไหนให้ดูนาฬิกาดิ
จ๋าดูนาฬิกาดิคะ
โชว์ดินี่
โอ้
โชว์โชว์
ไหนให้มันมีสีด้วยให้มันมีสีด้วย
อันนี้เม็ดเนี่ย
โอ้เก่งยังเลยค่ะ
ไออันสโนอ่ะ
ไม่มีสีเก่งจังเลยค่ะ
เอาไว้อะ
ไม่มีไฟ
ไม่มี
มีแต่ว่ามันต้อง
จริงเหรอ
ใช่
มันตั้งแต่แรกแล้วนะ
ไม่หนูขอมี
แล้วเขาก็พยายามพยายาม
แต่ในคอนิดเดียวก็คือ
นี่
ตอนนี้ฟิลเตอร์ไม่รู้จะติดหน้าใคร
ยิ่งนั่งโกนยิ่งหนาว
มันเนี่ยไม่เป็นไรหรอกมันก็สลับไปนิดนิดหน่อย
อ๋อ
เสียงใครหว่า
นอนในห้อง
ใครคะ
ใครมาคะ
ไหนว่าสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะ
พ่อจ๋า
สวัสดียังคะสวัสดียัง
ไหนพ่อจ๋ายังคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะให้ลุงดูดิ
ของพี่น่าจะเด็ก
สุจ้าอัญชลี
กินหนม
วันทา อภิวา
นี่ไง
ไหน
โอ้โหกินอันใหญ่เลยนะคะ
กินอันใหญ่แล้ว
กินอันใหญ่แล้วเหรอลูก
กินใหญ่เลย
นี่พ่อไม่อยู่ห้าวันกินอันใหญ่เลยค่ะ
โตแล้วค่ะ
ขอบคุณด้วยขอบคุณด้วยค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะพรุ่งนี้ไปงาน อาเด๋อจัดให้
ขอบคุณค่ะ
อร่อยใช่ไหม
มันก็
อันนี้อร่อย
เอามาหมดแล้ว
ให้อาเป็ด
น่ารักขอบคุณค่ะ
ไม่เอา
โอเค
เก่งจังนะ
อร่อยไหมคะลูก
แก
เอาไปถึงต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 ึง
แย่งหลาน
ป้อนด้วยป้อนด้วยป้อนดิป้อนพ่อจ๋าดิ
อ่ะ
ป้อนหน่อย
สิ
ไหนป้าพ่อจ๋าไหนคะ
ป้อนพ่อจ๋าหน่อยสิ ป้อนพ่อจ๋าหน่อยค่ะ
อุ้ยเอาใหม่ดิเอาใหม่อ่ะอ่ะป้อน
ป้อนพ่อจ๋าหน่อยค่ะ เออเออเก่งมาก
ไหนป้อนอโน
อโนอโนอยู่ไหนป้อนอโนหน่อย
ไหนป้อนหน่อย
ป้อนอโนหน่อยป้อนอโนหน่อย
ไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบหน้าไม่ป้อน
ชัดเจนจบเลยเอาเข้าปากตัวเอง
ไม่ชอบหน้า
นี่แหละ
เหลือสองตัว
แม่ยกนวลผ่องเขาบอกโอ้โหแม่ยกนวลผ่อง
ไหนป้อนอโนหน่อยป้อนอโนหน่อย
ป้อนลูกป้อนอโนด้วยลูกอันนี้ค่ะ
ป้อนอโนหน่อยค่ะ
ป้อนอโนหน่อยลูกป้อนอโน
ป้อนอโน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 อโน
มีแบบ หมุนเข้าปากตัวเองเลยนะ
เหมือนจะยื่นแต่หมุนหมุนเข้าปากตัวเอง
นนเกิดปีอะไรนะ
ไหนป้อนอโนดิ
ปีละกา
ไม่ใช่
ป้อนลุงก็ได้อะ
มีงูปะ
ป้อนลุงบ้างไหม
อ้าวไม่ได้งู
ป้อนลุงบ้างดิลุงอยากกินบ้างค่ะ
ใครเนี่ย
ปีงูใหญ่
ก็นวล
ป้อนลุงป้อนลุงป้อนลุงป้อนใครป้อนลุงอ๋อ ป้อนลุง
มามามา ป้อนป้อนบ้างดิ
อ่ะป้อนอโน
ป้อนอาโดสิป้อนอาโดค่ะ
ป้อนอโน
ไหน
กินมาอ่ะ
อื
เก่งมากค่ะเก่งมากมากเลย
ม เหลืออาโนและอาโนต้องได้แล้วล่ะป้อนอาโน
อร่อยอ่ะ
เขาไม่ค่อยถูกกัน
ป้อนอาสโน
ไหนให้อาสโน
อาสโน
อ่ะ
เขาหิวให้เขากินก่อน
ไม่แล้วมาหิวช็อตโน้ตได้ไงล่ะ
อ่ะอ่ะ อ่ะ มีในปากแล้วอ่ะป้อนอาสโน
ไหนให้อาสโนกินบ้าง
อาสโน ป้อนอาสโนลูก
อืม
อื
อื
โอเค
ม
มเขามีน้ำใจ
มีน้ำใจมีน้ำใจ
ขอบคุณค่ะ
น้ำใจทุกคนอ่ะอ่ะป้อนย่าดิ ย่าอยู่ไหน
ไข่ปลาตัวหนึ่ง
อ่ะป้อนย่าอ่ะหาย่าเห็นไหม อ่าโอเค
อืมโอ้โหรู้เขารู้นะ
รู้
ขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณย่าด้วยขอบคุณย่าด้วย
งอนจะดูสั้น
ไม่ไม่เราสอนอันนี้คือการสอนไง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ไหว้ทุกคน
ป้อนทุกคน
อืม
อ่ะ อันนี้หนูกินเอง
เก่งมากเลยจำชื่อได้หมดแล้วเนี่ย
อืม
รู้แล้วว่า
ใครเป็นใคร
ใครเป็นใคร
อืม มองหาถุง
แต่เลือกที่จะปฏิบัติ
ก็
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่จ๋า
อืมขอบคุณมากดีมากน่ารักมากเก่งมาก
โอ้โห
ขอบคุณนี่ขอบคุณทุกๆคนก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไหน เอฟ ซี อยู่ไหนหนูชี้ยัง โอเค
กลับไปเลย
นวลผ่อง นวลผ่องครับ
หอม เอฟ ซี ฉ่ำเนี่ย
นวลผ่องบอกปู่ว่าให้อภัยพ่อจ๋าด้วยนะ บอกบอกดิบอกทางไลฟ์สดสิเผื่อปู่ดูอยู่
นั่นปู่อยู่ตรงโน้น
ปู่อยู่นู่น
ปู่อยู่นู่น
ไปหาได้ยังงอนอยู่เหรอ
บอกบอกสิ
ชี้
ปู่
ไหน
ปู่
ปู่บอกว่าปู่ยังไม่ให้อภัยค่ะ
ปูอยู่ไหนปูอยู่ไหน
ให้เป็นพ่อที่ดีก่อนค่ะ
อืม
ให้เป็นพ่อที่ดีให้พ่อจ๋าเป็นพ่อที่ดีของนวลผ่องก่อนค่ะ ดียังตอนนี้พ่อจ๋าดียังคะ แต่ถ้าเกิดดีป้อนพ่อจ๋าดิถ้าดีป้อนพ่อจ๋าดิ
อ่ะพ่อจัด
กูยังไม่ดีแสดงว่ากูยังไม่ดี
ยังไม่ดียังไม่ดี
ยังยัง
ยัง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 
ต้องพิจารณาอีก
นะ
ไม่รู้ว่ายังไม่ดีหรือว่าในปากหมดแล้ว โอเค
บอกปู่จ้าไม่เรียวอยู่ไหน
งั้น
มันไปเนาะ
ดีใจด้วยนะคะอ๋อครับขอบคุณครับ
อยากขยับ
หนูมีพ่อที่ดีอยู่แล้วลูก
ค่ะ
ไม่แล้วคือตอนเนี้ย
ขอบคุณครับพ่อจ๋าเคลียร์ปู่เองเลยใช่ใช่ใช่
ถ้าลุงไม่เซ็ตผมนะ
คุณยังคุณมาหาพ่อยัง
ทรงผมเหมือนกัน
คือก่อนหน้านี้ครับ เอฟ ซี คือพี่บอล พี่บอลจะพาเข้าไป เมื่อวันที่สิบหกที่ผ่านมา แต่ทีเนี้ย ผมมารู้ว่า พ่อเอกหรือปู่ของเจ้านวลเนี่ย ถ้าหากว่า มีคนกลางไปประสานไม่ว่าจะเป็นเอาเจ้านวลไปหรือพี่โนไปหรือไม่ว่าจะเป็นพี่บอลไปอ่ะ คือ พ่อน่าจะคิดว่าทำไมมึงถึงไม่เข้ามาด้วยตัวเองในเมื่อความผิดที่มันเกิดขึ้นนะมันเกิดขึ้นจากจากตัวของผมอย่างเงี้ย
ไม่ให้ลง
ผมก็เลยถือวิสาสะเข้าไปหาพ่อคนเดียวดีกว่า
ขอบคุณครับ สีม่วง
นะครับ การคุยสองคนน่ะมันมันคุยได้ ได้ทุกเรื่องนะครับพ่อก็ให้อภัยในส่วนของ ประเด็นประเด็นหลักๆใน ในเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะครับคือ เราอันนี้ขอพูดย้อนหลังนิดนึงนะครับผมก็ไม่อยากพูดถึงแล้ว คือผมไม่รับโทรศัพท์พ่อ ในวันนั้นครับก็เลย ก็เลยมี
เรื่องใหญ่
มีเรื่องแต่มันเป็นเรื่องใหญ่นะครับจริงๆเขาก็ห่วงนั่นแหละ แต่ตอนนั้นมันผมก็ไม่รับโทรศัพท์ใครเลยครับ ก็เลยเข้าไปไปเคลียร์กับปู่ก่อน นะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าไม่เคลียร์กับปู่ในวันนี้หรือพรุ่งนี้หรือมะรืน นะครับหนังกิ่งแก้วก็น่าจะไม่มีผมอยู่ในในนั้นในนั้นแหละเขาก็น่าจะตัดบทผมออก และอย่างที่สองเลยคือถ้าหากว่าอยู่ดีๆวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมนี้เป็นรอบกาล่าของกิ่งแก้วนะครับ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนักแสดงนำ ถ้าหากว่าเราไปกราบเขาต่อหน้าสื่อมวลชน เขาก็จะเย็ดแม่กลับมาเนี่ยอย่างแน่นอนครับผม
อันนี้เป็น TikTok ฉันรักเธอ
เออเป็นเป็นเรื่อง
ฉันรักเธอฉันรักเธอ TikTok
แม่ที่พูดภาษาปู่ขอโทษนะครับที่ที่ที่แบบว่าอยากให้มันเป็นคำคำคนใต้คนใต้คนใต้เขาขอแรง แรงหวา
อืมเก่งเก่งมากเลย
อืมพอผมก็เลยต้องเข้าไปหาพ่อก่อนนะครับ แล้วก็ วันที่ยี่สิบเจ็ดผมจะได้ ไปรอบกาล่าอย่างสบายใจ ก็ไม่ไหว
ให้ลุงกินมั้ง
เราก็ยังไม่สบายใจเต็มร้อยเพราะว่าพ่อก็ยังไม่ได้ให้อภัยนะครับ พ่อก็บอกว่า ให้ไปทำตัว ให้ให้ให้เป็นพ่อที่ดี เป็นผู้นำครอบครัวที่ดีก่อน เพราะอันนี้มันเป็นเรื่องใหม่
ย่าทำไมครับ
มันเป็นเรื่องใหม่ที่มันเกิดขึ้น
เรียกเรียกสิเรียกชื่อดิย่าเอ
ย่าจ๋า
อย่า ย่า
แก
เสียงกบไหม
เออ
เสียงกบ
ไม่เคี้ยวให้มันมีเสียงเหมือนพ่อไงจิบจับจิบจับจิบจับ กบเหรอเสียงกบเหรอ
เสียงกบทำเสียงกบ
ทุกคนครับ ครอบครัวของเรานะครับตอนนี้ก็ กลับมา ผาสุกนะครับ ก็ฝาก
เนี่ย ทำให้ลุงดิ
ฝาก เอฟ ซี เจ้านวลนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ด้อมหัวใจนายสุดที่รักนะครับด้อมน้องบลูลุงจรัส นะครับแล้วก็ด้อมคู่คู่ใจลิงลุง
ขอบคุณครับ
นะครับแล้วก็ด้อมลิงนะครับ
นี่จ้า
อ่า อยากให้ทุกๆคนมา ดูหนังเรื่องกิ่งแก้วกันนะครับคนที่ดูอยู่กี่คนเนี่ย ดูดิพี่โนผมมองไม่เห็น
สี่พันแปดสี่พันแปด
ทั้ง สี่พันแปดร้อย คนที่ดูอยู่ ค่ะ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 โอเคค่ะ โอเค ค่ะโอเคโอเค
อืม
อะ
อืม
อะไร
จัดการเลย
นี่คืออะไรกับใคร อ๋อ
เดี๋ยวให้เขาเคลียร์กับย่าเขาก่อนเดี๋ยว
อืม
มาเคลียร์กับย่าเหรอ
จะได้ จะได้ฝาก
อืม
อ๋อหู
อ่าโอเค
อ๋อหูอ๋อเออ
หู
บอกย่าดิหูอยู่ไหน
ย่าดูย่าดู
หู
อืม
นี่ไงนี่ไงเขาชี้หูให้ดู
จ๋า
หูอยู่ไหนไหนหูอยู่ไหน
ไหนหูอยู่ไหน
เขาเรียกแม่นั่นน่ะ
หูอยู่ไหน
โทษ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 
อ๋อหูแม่อยู่นี่
หูแม่อยู่นี่อ๋อต้องกันใจ
เฮ้ยอย่าบังดินี่เขาชี้หูเขามาจับหูอยู่
เขาจะมาจับหู อ่ะอ่ะ
อ่ะหูอะโนอ่ะ
หูหูหูลุงอยู่ไหนไหนหูลุง
หูอยู่ไหนคะ
โอ้โหเยอะไปหมดเลยไม่รู้ว่าจะ
อืมหูลุง
โอเค หูลุง
อ่ะหูอโนน่ะ
เอาหูโอ้หู
หูหนู
หูอาซาโน
นวลเอาหูอันสนอ
หูอาซาโน อันนั้นจิ๊บแล้วลูกเลยเลย
เยอะเลย
จมูกอยู่ไหนจมูกอยู่ไหน
จมูก
อ่ะจมูกจำได้ยังจำจมูกได้ยัง ไหนจมูก
จมูก
นี่จมูกอยู่นี่จมูกอันนี้จมูกไหนจมูกอยู่ไหน
นี่
อ่า
เก่งเก่งเก่งสุดยอดสุดยอด
ห
หู
นี่จมูกนี่จมูกนี่จมูก จมูกไหนจมูกอ่าหู
หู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 
อันนี้หูค่ะจมูกอยู่ไหนจมูกอยู่ไหนจมูกอยู่ไหน
นี่ โอ้หัว
โอ้ปวดหัวแล้วโอเคสองอันอันนี้พอสองอันพอ
พอละพอละพอละเออเออ
ได้ได้ได้แค่นี้
มากกว่านี้ไม่ได้ละเออเออมากกว่านี้ไม่ได้ละอืมอืม
ได้เลย
โอเคนะครับ เอฟ ซี วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้นะครับ ทั่วประเทศหนังเรื่องกิ่งแก้วนะครับปูเอกเป็นผู้กำกับแล้วก็ผมก็เป็นนักแสดงนำในเรื่องนั้นนะครับ
ส่งจูบส่งจูบไงส่งจูบ
ถ้าหากว่าอยากจะรวบรวมแฟนคลับมาเหมาโรงนะครับก็อยากจะเชิญชวน
หูหู
เอฟ ซี นะครับทุกๆด้อมนะครับ รวมตัวกันมาหนึ่งวันแล้วก็มาดูหนังพร้อมกันในโรงหนัง กับตัวผมเองนะครับ
เหมาลงกี่คน
ก็ยังไม่รู้เลยก็เนี่ยเชิญชวนพี่ๆแม่ๆ
เขาจะได้นับ
เอฟซีเพื่อให้มารวมตัวกันนะครับ
กันเหมาไง
วันนั้นก็ได้เจอเจ้านวลผ่องด้วย มันเป็นหนังเขาเรียกว่าหนัง ที่ท้าทายมากที่สุดของพ่อเจ้านวลก็คือผมเองนะครับ ก็ฝากหนังเรื่องกิ่งแก้วเอาไว้ด้วยนะครับเป็นหนังของปู่
อันนี้คือคุณจะบอกไหมว่าคุณเล่นเป็นตัวอะไร
อืมอืมไม่
ไม่บอกใช่ไหม
ไม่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 
ไม่ต้องบอก
โอเค
ไม่บอกไม่บอกดีกว่าแต่ว่าในเรื่องนั้นอ่ะมี
ก็คือจุดเริ่มต้นละอ่ะ
อ่าอ่าในเรื่องนั้นมีเจ้านวลอยู่ในเรื่องนั้นด้วย
ค่ะ
อืม
มินนี่โลก
ขอบคุณค่ะ
นะครับในเรื่องนั้นมีเจ้านวลอยู่ในในนั้นด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี ที่มารวมตัวดูกันเนี่ยเฉพาะกลุ่มสองเทพบุตรสุดที่รักอ่ะจะรู้ว่าทำไมถึงมีเจ้านวลอยู่ในเรื่องนั้น
เป็นตัวเครื่องรางป่ะลูก
เอา
โอ้ย
ทำไม
เขาบอกเขาบอกนวลเล่นด้วยไหมเนี่ย
โอ้ย
ใช่ครับใช่ใช่นวลเล่นด้วยครับ
อุ้ย อุ้ย
นวลเล่นด้วย
อุ้ย
ในเรื่องนั้นนวลเล่นด้วยนะครับ
อุ้ย อุ้ย
มันจะมีอยู่ซีนหนึ่งแล้วกันที่
ดูดูแผลลุงเนี่ยนะโอ้ย
เขาเรียกว่า Easter egg นะครับ
โอ้ย
จ้างเทพบุตรกี่ใบเทาคะ
โอ้ย
จ้างเทพบุตรก็ร้อยใบเถา
โอ้ย โอ้ย
นะครับผมร้อยใบเถานะครับ
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวพ่อจ๋าไปสวดมนต์ก่อนนะคะ
ชอบแกล้งลุงอ่ะ
เดี๋ยวพ่อจ๋าไปสวดมนต์ก่อนนะ
ไหนจมูกอยู่ไหนนะจมูกอยู่ไหนนะ จมูกอยู่ไหนนะเอ้ย จมูก
อุ้ยจิ้มเข้าไปแล้ว
มาหาพ่อจ๋าดิ
ไปไปไปให้หอมกันไป เติม
ปวด
โอ้
พลังเติม
หัวเลย
ไม่
พลัง
โอ้โหปวดหัวเลย
ฟังละ ไม่ฟังละ
บ๊ายบายใครบ๊ายบายใครคะ
บ๊ายบายคุณอะไร
<laughs> ไม่ไปคุณแหละ
เจอ เจอพี่แน็กทีไรบ๊ายบายทุกที
เจ๊พ่อจ๋าทำไมจะขี้เกียจเจ๊พ่อจ๋า
บอกไปเถอะไปเถอะอย่างนี้เลย
หาใครหาโนไหมหาไปหาโนไหม หาโนไหม ไม่หา
อ่ะไปหาย่าไปหาย่า
หาย่า ไม่หา หาหาลุงไหมหาลุงไหม
อ่ะหาลุงไหม
ใช่มาก ใช่แล้วเกิน
เริ่มลุงสุด
เลิฟลุง
สุดพลังเลยค่ะ
ลุงอันดับหนึ่ง
อืม
เฮ้ย
เดี๋ยวพ่อจ๋าไปจวดก่อนนะคะ
ไหนสวดมนต์ยังไงคะอัญชลีวันทาอภิวาทเนี่ยเขาไปสวดมนต์แล้วเนี่ย อัญชลี อัญชลี วันทา อภิวาท
เดี๋ยวพ่อจ๋าร้องเพลงให้ฟังไหม
กินปลาร้าป่ะ
นึง
ไม่เอาครับ
ไหนร้องเพลงร้องเพลงไหม
ไม่ก็คือถ้าลุงไม่ไม่